อีกเรื่องหนึ่ง ที่ท่านสนใจกันนะครับ ท่านจะดูไลฟ์ ก่อนๆผมนะครับเกี่ยวกับเรื่องวัดพระบาทน้ำพุ วัดพระบาทน้ำพุนะครับ ตอนนั้น เพิ่งเริ่มมีกระแสข่าวมา เรื่องวัดพระบาทน้ำพุ พระอลงกต ความเห็นก็แตกเป็นสองส่วน ส่วนแรกบอกไปใส่ร้ายป้ายสีพระเขาทำความดีมาอะไรมานะครับ ผมก็บอกไปแล้วว่าไม่รอด เตรียมตัวเถอะนะครับเตรียมตัวเถอะ ชาวบ้านเขาไม่รู้ครับ ภาพที่พระอลงกตเคยทำ ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาสมัยเริ่มโรคเอดส์ระบาดรุนแรงใหม่ๆตอนนั้นเขาทำดี พระอลงกตทำดี คนเป็นโรคเอดส์มันก็ เดินเข้าสู่ความตายอย่างเดียวยังไม่มียารักษา แกก็ รับ นะครับ จะตัวผุพองเน่าเฟะ แกก็รับ จนคนตุยไปก็เดินไปปรงที่วัดนะครับไปอยู่ไม่กี่วันก็เสียชีวิต ก็เผากันไป แกเลยดังขึ้นมานะครับ ว่าช่วยคนป่วยโรคเอดส์วาระสุดท้ายของชีวิตแล้วนะครับ แต่ว่าเงินเนี่ย มันไม่เข้าใครออกใคร ก็เป็นบทเรียนสอนพระ ที่ยังเหลืออยู่ ว่า อย่าไปสัมผัสเงินเลยครับ ถ้าท่านอยู่แบบพระพุทธทาสภิกขุ ไม่สัมผัสเงินไม่จับเงินอยู่กุฏิไม้เก่าๆไม่มีแอร์ นอนด้วยเสื่อผืนหมอนใบ นะครับปฏิบัติธรรมสั่งสอน พระพุทธศาสนาไป อย่างนั้นจะดีกว่า ถ้าไปหลงกับรถยนต์ ไปหลงกับเงินไปหลงกับยศตำแหน่ง เสียหมดครับ พระเสียหมด นะครับพระเสียหมด ต้องมีรถหรู ต้องมีกุฏิหรู เสียหมดไม่เปรียบยังไงอะเปรียบอย่าเอาผู้หญิงแก้ผ้าไปฝากไว้กับพระ นะครับ เงินเนี่ยร้ายแรงเท่ากับผู้หญิงแก้ผ้าไปนั่งต่อหน้าพระเลยนะ พระยังไม่สำเร็จ อรหันต์ มันทนไม่ไหวครับเอา ผ้าอลงกตนี่ ที่จริงไอ้เต่าเนี่ยจรูญเกียรติเนี่ยเพิ่งออกเวรนะครับเพิ่งออกเวรมานะครับเพิ่งออกเวรวังมา ผมบอกเขาไว้แล้วว่า ตั้งใจจะจับวันนี้ ตั้งใจจะจับวันนี้ประมาณสักบ่ายสองนะครับบ่ายสองเนี่ยตั้งใจว่าจะจับ พระอลงกตวันนี้นะครับผมทราบอยู่แล้วว่าหมายจับออกเมื่อไหร่แต่ผมยังไม่สามารถบอกได้ ได้แต่บอกไปเมื่อวานว่าเตรียมตัว ไว้เถอะ นะครับ พระอลงกต พยายามหลบหนี นะครับ ก่อนหน้าที่จะออกหมายจับก็ หนีไปแถวแนวชายแดนนะครับหนีไปแถวแนวชายแดนไปที่จังหวัดสระแก้ว ไปที่จังหวัดสระแก้ว นะครับ ตำรวจ ที่จริงตำรวจพยายามรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะขอมัดศาลออกหมายจับไอ้หมอบีก่อน ในข้อหาฉ้อโกงประชาชน แต่ข้อหาฉ้อโกงประชาชนเนี่ย มันต้องมีผู้เสียหาย10 คนขึ้นไปก่อนครับ ถ้าฉ้อโกงคนธรรมดาเช่นฉ้อโกงไป1คน2คน3คน เดี๋ยวหมอบีมันไปเคลียร์เงิน ว่าใครถูกหลอกไปเท่าไหร่มันเคลียร์เงินมันเป็นความผิดอันยอมความได้ ตำรวจต้องพยายามรวบรวมหลักฐาน ให้ได้ถึง10คน นะครับ ได้ผู้เสียหายมันยังไม่ถึง10คนก็ยังไม่สามารถที่จะ ออกหมายจับข้อหาฉ้อโกงประชาชนได้โดยไอ้หมอบีกับพระอลงกตเนี่ย ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน แต่ก็ต้องขอบคุณ ผู้การเนกนะครับผู้การกองปราบนะครับทำงานกันหามรุ่งหามค่ำเลย ขอบคุณเลขาโกเลขาภูมิสาร โดยมีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ย เป็นหัวเรือใหญ่ เป็นหัวหน้าทีม ตรวจสอบเส้นทางการเงิน จนพบว่า มันมีการยักยอกเอาเงินวัดไป นะครับยักยอกเอาเงินวัดไปจ่ายให้บุคคลอื่น จะเป็นหมอบีจะเป็นสีกา เงินวัดต้องเป็นของวัด เจ้าอาวาสพระอลงกตเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ ยักยอกเงินวัดไป ลักเงินวัดนั่นแหละครับ ลักเงินวัดไป แต่ เขาเป็นเจ้าวาดเขามีสิทธิ์ครอบครองและเบียดบังเอาทรัพย์ของวัดไปเอาเงินของวัดไปเขาเลยตั้งข้อหาตามกฎหมายว่ายักยอก เส้นเงินไปที่ใครโอนไปให้สีกาคนไหนโอนไปให้หมอบีโอนไปให้ลูกศิษย์คนไหนคนนั้นผิดฐาน สนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐในการยักยอกเงินของวัด โดนหมายจับหมดครับ โดนหมายจับหมดครับ ผู้การเนกส่งทีมงานเฝ้ามาหลายวันแล้ว จนกระทั่งเมื่อคืนก็ โทรศัพท์ดัง ว่านาย มันจะหนี เฮ้ยมันจะหนีได้ไง หนีก็ต้องค้นรถ แสดงหมายจับเลยไม่ต้องรอตาเต่าแล้ว นะครับตาเต่าจะไปบ่ายสอง ไม่ต้องรอแล้วจับเลย ลูกน้องก็เลยต้องจับเลยครับ มันยังไม่ได้ใส่คลองจีวรเลยนะเข้าไปในรถตู้แล้วนะครับมีแต่สบงพาดเข้าไว้นะครับเตรียมตัวหนีนะครับเตรียมตัวหนี เตรียมตัวหนีตำรวจก็ ต้องชาร์จจับเลยครับใช้คำว่าชาร์จจับเลยเมื่อคืนนะครับ แล้วก็รีบขอหมายศาลค้น จุดที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ซึ่งกว่าจะค้นได้เนี่ยกว่าจะขอหมายศาลอาญาทุจริต ได้เนี่ยมันลำบากนะครับ ตำรวจไม่ได้ออกหมายค้นเองหมายจับตำรวจไม่ได้ออกเองต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับนะครับ ท่านรู้ไหมผมเคยพูด มาก่อนหน้านี้แล้วท่านไปดูไลฟ์เก่าๆผมนะครับว่าการตรวจสอบเส้นทางการเงินน่าตกใจมาก มีการโอนเงินวัดออกไปให้ ผู้อื่นหรือสีกา วันละล้าน วันละล้านบาทนะครับวันละล้านบาท ผ่านมา3 ปีเป็นเงินเท่าไหร่ เป็นพันล้านนะ และยิ่งน่าตกใจกว่านั้นในวันที่จับกุมพระอลงกตเนี่ย มีการตีเช็คเข้าไว้ เตรียมจะใส่ เตรียมจะจ่ายเงินของมูลนิธิเนี่ย ใบละ100 ล้านอีก7 ใบเท่ากับอีก700 ล้าน มันไม่เอาเงินเข้าวัด มันเอาเข้าไปมูลนิธิ เอาไปเข้าชื่อบุคคลอื่นซึ่งมันสามารถจะถอนได้จะบริหารได้ ส่วนเศษเศษเหลือๆเท่านั้นแหละครับที่เอามาเข้าวัด รักษาการเจ้าอาวาสคนใหม่หลังจากอลงกตมันจะเริ่มจะจนแต้มมันลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสไปเนี่ยนะครับ เหลือเงินวัดไม่เท่าไหร่ไม่พอจะเลี้ยงข้าวดูแลคนป่วยที่ยังค้างอยู่ที่วัดอีก100 กว่าคนแหละตอนนี้นะครับ ชาวบ้านหลั่งไหล ศรัทธาบริจาคไป โอ้โหจริงๆมันนี่ถือว่าหนักสุดนะ วงเงินไม่ใช่เป็น100 ล้านครับเป็นพันล้าน ถามว่า โทษครับบังเอิญมีสายสำคัญเข้ามาต้องรับสาย นะครับ มันไม่ยอมสึกนะครับ มันไม่ยอมสึก จนกระทั่ง ผู้การเต่า กะเลขาโกบอกว่าจะต้องไปสอบด้วยตนเอง ถ้าไม่ยอมสึกเนี่ย จะเชิญผมไปร่วมสอบด้วย จะเชิญผมไปร่วมสอบปากคำด้วย ผมบอก <laughs> เข้าไปไม่ได้ครับ เข้าไปก็ต้องไปบอกกับพระอลงกตว่าให้นึกถึงหลับตาท่านหลับตาเหมือนกับผมสึกหลวงพี่แขก หลวงพี่แขก รองเจ้าวาดวัดวังวิเวการามนะให้ท่านนึกดู นี่มันเป็นวิบากกรรมของท่าน ก่อนท่านเคยทำความดีแต่ท่านมาเสียเพราะเงิน ไม่ต้องไปข่มไปขู่ให้สึก ยังไงมันก็ต้อง ห่มผ้าเหลืองไม่ได้อยู่แล้ว พระปราชิกร่วมประเวณีกับสีกายักยอกเงินของวัดแม้แต่หนึ่งมาศกมันก็ปราชิกอยู่แล้ว ในเมื่อคุณรู้ตัวว่าคุณปราชิก คุณจะถือครองผ้าเหลืองอยู่ได้ยังไงตำรวจบังคับสึกได้อยู่แล้วจะสึกด้วยความสมัครใจหรือจะต้องกระชากผ้าเหลืองกัน นะมันจะเป็นภาพที่ไม่สง่างาม ให้อธิบายให้แกฟังพอแล้ว นะครับ บวชมา นานขนาดนี้มันต้องรู้สิไม่ใช่พระเพิ่งบวชใหม่ นะครับ ก็อธิบาย ไป ยอมครับ ยอมสึกนะครับเพิ่งยอมสึกสักบ่าย สองบ่ายสามนี่เองครับยอมนะครับ ยอม สึกด้วยตัวเองคือไม่สึกก็ต้องโดนอยู่แล้วครับตำรวจควบคุมตัวพระอลงกตกับไอ้หมอบีไว้ได้แค่48ชั่วโมงนับเวลาจากวันที่เดินทางถึงกองปราบ นะครับนับเวลาที่เดินทางถึงกองปราบ และจะต้องนำไปฝากขัง ฝากขังนี่ไม่ได้ขังที่กองปราบนะครับต้องเข้าเรือนจำตำรวจคัดค้านการประกันตัวอยู่แล้วทำไมต้องคัดค้านการประกันตัวไม่ได้แกล้ง แต่คดีนี้ มีพยานหลักฐานเอกสารเยอะ ผู้เสียหายเยอะ นะครับ โทษสูง เกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีและที่ผ่านมาก่อนจะออกหมายจับก็มีพฤติการจะหลบหนีขณะจะเข้าทำการจับก็มีพฤติการจะหลบหนี ผมเชื่อว่า พระอลงกตกับหมอบี ศาลท่านจะพิจารณาไม่ให้ประกันตัว ถ้าประกันตัวหนีแน่ ท่านถามว่าโทษหนักยังไง สมมุติว่าผมเนี่ย โอนเงินไปจะบริจาควัดพระบาทน้ำพุเพียง100 บาท แต่ปรากฏว่าวัดพระบาท น้ำพุ ให้ผมโอนเข้าบัญชี มูลนิธิกำมะลออะไรจดเข้ามาก็ไม่รู้ หรือเป็นชื่อ คนตายไปแล้ว นะครับ เงินไม่เข้าวัด พระผิดฐานยักยอกแล้ว ไอ้คนที่รับโอนผมเนี่ยถ้ามันยังไม่ตายนั่นก็เป็นผู้สนับสนุนให้พระยักยอกความผิด2 ใน 3พระเนี่ยโดนความผิดฐานยักยอก1 กรัม 1 วาระ คือกระทำผิด1 ครั้งนะครับ แล้วพระยังออกใบอนุโมทนาบัตรให้เป็นพยานหลักฐานชั้นดี ให้ผมอีก นี่แค่100 บาท อลงกตจะติดคุกประมาณนะครับ รับสาภาพนะ3 ปี หมอบี สมมติว่าหมอบีเป็นคนรับโอนหรือใครที่รับโอนโทษ2 ใน 3ของ3 ปี ก็ติดประมาณปี 8 เดือนนะครับนี่1 คดีนะ แล้วพยานหลักฐานที่ตำรวจเก็บได้ใบอนุโมทนาบัตร เป็นประมาณ 20,000 เล่ม เล่มละประมาณ100 ใบ มีการยักยอกถ่ายเทเงินของวัดอย่างเงี้ย ผมว่า เป็นแสนครั้ง แสนครั้งนี่ แสนคดีนะครับต่างกรรมต่างวาระนะครับ เพราะนั้น พระอลงกตเนี่ยจะทำสถิติสูงสุดในประเทศไทยที่จะติดคุกเป็นแสนปี นะครับ แต่กฎหมายไทยจะติดกี่ครั้งอะไรก็ช่าง เขาก็จะลดลงเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไปเสียชีวิตในคุกอยู่แล้วจะลดลงเหลือ50 ปี ถ้าตำรวจขี้เกียจเหนื่อย ก็เอาสัก50 คดีก็ได้นะครับ50 คดีก็คูณ3เข้าไปก็150 ปีแล้วนะครับ มีคดีที่ตำรวจทำเนี่ยจะติดคุกหมื่นกว่าปีก็มี 7,000 กว่าปีก็มีนะครับแต่เรารู้อยู่แล้วว่ากฎหมายมันจะต้องไปจบอยู่ตรงศาลลดโทษเหลือ50 ปีมันก็เสียชีวิตในคุกแล้วนะครับ แต่ตำรวจเนี่ยจะไปหยุดก็ไม่ได้ครับนี่ความเหนื่อยนะครับ ชุดกองปราบพนักงานสอบสวนนี่เหนื่อยเลยรวบรวมเอกสารต้องสอบปากคำคนที่เขาบริจาคด้วยนะครับ ไม่ใช่ดูเอกสารอย่างเดียวนะ ถ้าเรวัตบริจาค100ก็ต้องมาสอบเรวัตต้องดูเอกสารต้องไปสอบเจ้าของบัญชีนะครับ เพราะนั้น อลงกตก็สบายใจได้นะครับ อลงกตสบายใจได้นะครับ มึง ได้เป็นศูนย์หน้า ทีมฟุตบอลไอ้มหาแย้มแน่นะครับ ไอ้มหาแย้มทีมแข็งเลยเพราะอลงกตนี่มันเคยเป็นนักฟุตบอลเก่าเนี่ย อาจจะไปเป็นกัปตันทีมให้มหาแย้มก็ได้นะครับมา ไม่น่าไปเสียเพราะเงินเลยนะครับ <laughs> นะฮะ ไม่ต้องไปยื่นประกันแล้วครับท่านทนายผมรู้ว่าทนายเขาก็ต้องทำหน้าที่ครับทนายของหมอบีหรือทนายของวัดหรือทนายของ พระอลงกตนะผมว่าไม่ต้องไปสัมภาษณ์สื่อมวลชนอะไรละครับ ไม่ต้องไปสัมภาษณ์สื่อมวลชนอะไรลักหนูก็รุ่นลูกรุ่นหลานก็บอกว่า ผมเป็นทนายของ ท่านเจ้าคุณอลงกต เป็นทนายของหมอบีก็ขอทำหน้าที่ทนายก็แล้วกันนะครับ เรื่องหลักฐานเอกสารก็ต้องพยายามทำหน้าที่ทนาย ให้เต็มที่เพื่อจะไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนแล้วก็ชี้แจงศาล ก็แค่นั้น นะครับ คดียังไงมันก็ลำบากนะครับฉุดไม่ขึ้นแล้วครับมันฉุดไม่ขึ้นนะครับนอกจากไปยื่นศาลนะครับว่ากระทำความผิดครั้งแรก นะครับมีลูกมีเมีย นี่ความผิด ยังไม่จบนะมันมีคดีอื่นๆตามมาอีกเยอะเลยนะครับโอ้โห ผมอยากให้มันเงียบๆเร็วๆอ่ะ ศาสนาเสื่อมแล้วนะครับ คนจะทำบุญเขาก็ชะงักกันหมด คนจะทำบุญเขาก็ชะงักกันหมดนะครับ เขาจะร่วมทำบุญก็ไม่กล้านะฮะ ผมเองยังนับถือศาสนาพุทธ นะครับ ยังนับถือศาสนาพุทธนะฮะเดือนพฤศจิกายนนี่ก็จะไปทอดกฐิน นะครับเป็นเจ้าภาพทอดกฐินที่ มหาสารคาม แล้วก็ไปทอดกฐินที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แต่ถ้าพระ เลวๆอย่างนี้ต้องกำจัดผมก็ยุน้องครับ ยุท่านจรูญเกียรติปานแก้ว ยุท่านเลขาภูมิสารเลขาปปท.ว่า จัดการน้องจัดการไม่บาป จัดการให้มารศาสนา พวกนี้นะครับ แล้วก็ อลงกตกับหมอบี อย่าน้อยใจไปนะ ว่าทำไมถูกจับแค่2 คน นะครับ เดี๋ยวตามไปอีกลูก ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวตามไปอีกนะครับ 23 คน นะครับขาดทีมฟุตบอลไปคนหนึ่งมั้งทีมมัน11มั้ง11คน1ทีมมั้งใช่ไหม11คน1ทีม2ทีมฟุตบอลน่ะนะ ใจเย็นครับไอ้ที่ออกมา แถลงข่าวออกมาแก้ตัวให้อะไรให้เนี่ยนะครับเดี๋ยวตามหมดครับ เดี๋ยวตามอลงกตไปหมดครับ นะครับแต่วันนี้มันฉุกละหุกเมื่อคืนมันฉุกละหุก เลยต้องฟาดตัวอลงกตกับหมอบีก่อนเพราะไอ้นี่ถ้าอยู่นอกคุกมันจะทำนิติกรรมและสัญญาโอนเงินยักยอกถ่ายเทเงินได้นะฮะส่วนคนอื่นๆที่รองลงไปแล้วไปร่วมนี่ท่านไม่ต้องกลัวครับใจเย็นครับ23คนนี่โดนหมดครับ23คนนี่โดนหมดครับ นะฮะ23คนนี่โดนหมดนะครับ ก็อย่างนี้นะครับใครที่ไปบริจาค เงินวัดที่เป็นก้อนๆน่ะไปพบพนักงานสอบสวนที่กองปราบหน่อยก็ได้ครับจะเป็นคุณอะไรไปบริจาค 100,000 200,000 500,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีจับเพิ่มครับเดี๋ยวจับเพิ่มครับเดี๋ยวจับเพิ่มครับ นะฮะ เดี๋ยวจับเพิ่มครับ แล้วก็ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีของ ผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านหนึ่งกับผอ.สำนักพุทธที่ ลพบุรี ออกมาชี้แจงว่า วัดบริสุทธิ์ เขาทำถูกโอ้ย ผมก็พูดไปนะ ขอบคุณรัฐมนตรีสุชาตินะท่านกระดึงกระดังนะครับพ่อของคุณมดดำเนี่ย สั่งตั้งกรรมการสอบสวนแล้วนะครับผอ.สำนักพุทธลพบุรีว่า ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า นะครับ ปล่อยปละละเลยหรือเปล่าปล่อยให้วัด ในการดูแล กระทำความผิดมานมนานโดยที่ท่านไม่รู้ นะครับ ผมคาดว่า น่าจะโดนย้ายเก็บกรุครับ นะครับโดนย้ายเก็บกรุมาประจำที่สำนักพุทธมณฑลนะครับ คือไอ้สำนักงานพุทธศาสนานี่เขาจะมีถ้าจะย้ายใครออกไปเป็นผอ.สำนักพุทธ จังหวัดต่างๆนี่ถือว่าใหญ่นะ ใหญ่ในกลุ่มพระวัดต่างๆจะเกรงกลัวนะครับ วัดต่างๆจะเกรงกลัวนะครับ ที่จริงอยู่เฉยๆซะยังจะดีกว่านะ แต่ท่าน ออกมาพูดท่านเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ออกมาพูด ท่านเป็นนักการเมืองชั้นผู้ใหญ่ท่านออกมาพูด ทำให้ชาวบ้านเขาไขว้เขว ชาวบ้านเขาไขว้เขวครับกำลังแกว่งเลยเอ๊ะจะเชื่อใครวะ ระดับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีออกมายืนยันระดับผอ.สำนักพุทธออกมายืนยันผมเลยต้องมาออกคลิปไงว่า ท่านโทรไปถามตำรวจหน่อยโทรไปถามปปท.หน่อย นะครับจะได้ไม่ไปเข้าข้างคนผิดนะครับ และผลออกมาศาลอนุมัติออกหมายจับอลงกตแล้วกับหมอบีแล้วท่านจะรับผิดชอบอย่างไรอ่ะท่านตอบคำถามผมมาหน่อยสิ ที่ท่านพูดยืนยันว่าเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุ ทำถูกแล้ว บริสุทธิ์แล้ว ท่านจะรับผิดชอบอย่างไร ในฐานะที่ท่านเป็นนักการเมืองในฐานะที่ท่านเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ท่านจะรับผิดชอบอย่างไรผมรู้อยู่แล้วครับ ผมรู้ว่าศาลออกหมายจับแล้วไง นะครับแต่ท่านยังออกมาขวาง มาพูดช่วย พระอลงกตนะครับ ดีแล้วครับท่านรัฐมนตรีครับท่านรัฐมนตรีสุชาติครับก็ต้องลงโทษครับ นะครับต้องลงโทษครับ ต่อไปใครไปเป็นผอ.สำนักพุทธเนี่ยมันต้อง เข้มงวดกวดขันกับวัด นะครับ ไม่นั้นมันเละครับปกครองกันเละนะครับ บางคนเนี่ยเขาก็ไม่รู้ครับ บางคนเขาก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง หลงศรัทธาไปด้วยใจบริสุทธิ์อันนี้ผมไม่ว่าอะไรนะครับ สำนักพุทธก็ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เมื่อก่อนตำรวจไม่กล้าประสานงานสำนักพุทธเลยนะ ตั้งแต่สมัยหลวงตาแย้มแล้ว พอโทรไปบอกว่าผอ.เนี่ยจะจับหลวงตาแย้มนะอย่างนี้อย่างนี้ ไม่รู้ท่านหวังดีหรือว่า มีอะไรกันโทรไปบอกเขาอีกนะครับไอ้ห่าแย้มหนีอีกนะครับ ไว้ใจไม่ได้เลยนะครับไว้ใจเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันนะครับไว้ใจไม่ได้เลยนะครับ ผมว่ามันไม่ต้องมีหรอกมั้งนะฮะ ไม่ต้องมีมีกรมการศาสนาแบบเก่า พอแล้วนะครับเพราะก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะก็ทำอะไรไม่ได้เปลืองเงินเดือนด้วยนะครับ ยุบไปเถอะครับ ยุบไปเถอะ นะครับ แล้ว ตำรวจตั้งข้อหาร่วมกันฟอกเงินด้วยนะ ไอ้ข้อหาเนี้ย ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจแล้วครับว่าข้อหายักยอก ข้อหาฟอกเงิน มันดียังไง มันเข้าความผิดมูลฐานนะครับที่จะทำการยึดทรัพย์ นะครับไอ้บ้านที่ไปปลูกราคา 200-300 ล้าน นะครับ เอาไปสร้างสนามฟุตบอลเอาไปสร้างโน่นสร้างนี่ในนามมูลนิธิ นะครับ มูลนิธิที่เขาทำความดีนี่ก็ดีไป ช่วยเหลือสังคม นะครับ เช่นมูลนิธิปอเต็กตึงมูลนิธิร่วมกตัญญูมูลนิธิล่มไทรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่มูลนิธิที่ตั้งมาเพื่อ หลีกเลี่ยงภาษี คนบริหารก็คือเช่นผมอยากจะ หลบภาษีนะ ผมมีเงิน หลบภาษีผมก็ตั้งมูลนิธิครับ ตั้งมูลนิธิขึ้นมาแต่คนบริหารมูลนิธิคนสั่งจ่ายเงินมูลนิธิคือผมคนเดียวครับ นะครับ คนอื่นไปจัดการไม่ได้นะครับไอ้มูลนิธิอย่างนี้นี่ผมว่ามูลนิธิกำมะลอ นะครับพวกมีเงินเยอะๆเนี่ยนะครับ จะหาทางหลบภาษีอะไรอย่างเงี้ย ผมส่งข่าวไปวัดอื่นๆอีกนะครับ วัดดังๆอีกหลายวัดนะครับ ยังไม่บอกนะครับว่าวัดไหนนะครับ รู้ตัวแล้วก็แอบสึกไปเถอะ นะครับแอบสึกไปเถอะนะครับ รู้ตัวและแอบสึกไปซะนะยังพอมีที่ยืนในสังคมบ้างนะครับ อีกหลายวัดเลยครับโอ้ทำกันไม่หวัดไม่ไหวเลยเละเลยครับ เละเลยนะครับ สำนักพุทธเอ้ยตายแล้วนะครับเละเลยตอนนี้เละเลยครับ เมื่อก่อนก็ออกมาต่อต้านว่าเรื่องของพระตำรวจไปเสือกอะไรด้วยมันต้องยุ่งดิ มันต้องยุ่งดิ เพราะทำผิดกฎหมายอาญาเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องจัดการ นะครับ ถ้าทำผิดกฎของสงฆ์ก็พระสงฆ์ว่ากันไป นะครับพระสงฆ์ว่ากันไป นะครับ แล้วถ้าเป็นเจ้าอาวาสปปท.ต้องเข้าไปยุ่ง ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ แต่ถ้าทำผิดกฎหมายเป็นพระลูกวัดจะเป็นมหาจะเป็นพระเลขาอะไรไม่ได้เจ้าอาวาส ไม่ได้ยักยอกเงินวัดไม่ได้เกี่ยวเงินวัดไอ้อย่างนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ ก็อย่าไปเหนื่อยนะ ท่านเต่าท่านโก นะครับ ท่านเทพผู้การกองปราบนะครับนี่อยู่เบื้องหลังตลอดนะแต่ที่จริงมันทำงานหนักนะผู้การกองปราบเนี่ยนะครับกองบัญชาการสอบสวนกลางนี่นะครับ หมอบียังไม่รับสารภาพนะ คือหมอบีนี่เขาจะอย่างนี้ครับ หมอบีเนี่ยเขา เป็นลูกศิษย์ พระลงกฎ และเขาก็ บอกว่า ก็แฟร์ๆมันก็พูดมันถูกนะหมอบีก็บอกแฟร์ๆผมเป็นคน เรี่ยไรหาเงินเข้าวัดก็เข้าวัด70ผม30มันก็เป็น ธุรกิจทุกคนก็ happy หมดคนทำบุญเขาก็ได้บุญเพราะเขาคิดว่าเอาเงินเข้าวัด นะครับ วัดก็ได้เงิน70ผมก็ได้30มันก็พูดถูกๆแต่มันผิดกฎหมายลูกหมอบี มันผิดกฎหมายลูก คนที่เขาตั้งใจทำบุญเนี่ยเขาไม่รู้นะครับว่าคุณจะได้เปอร์เซ็นต์30ถ้าเขารู้ว่าคุณจะได้เปอร์เซ็นต์30ของเงินบริจาค เขาไม่ทำแล้วครับ การที่คุณไปหลอกเขาว่าเงินเข้าวัด และคุณไปแอบแบ่งกับพระอลงกตอันเนี้ยผิด ฉ้อโกง ทำให้สัมพันธ์ผิดในข้อเท็จจริงเป็นฉ้อโกง ประชาชน นะครับถ้า10คนก็ฉ้อโกงประชาชนยอมความไม่ได้นะครับแต่ไปหลอกให้ใครใส่ บาทไป10บาทนี่ก็1กรัม1กรัมนะครับ1กรัม1กรัมนี่คือ1คดีอะฮะ และเจอเข้าไปกี่คดีล่ะ นะครับ ก็สบายใจเลยนะครับ ได้เดินทางไกลเลยนะครับไป เป็นกัปตันทีมนะครับเป็นกัปตันทีมของไอ้มหาแย้มนะฮะ